จูเบอรี่Healthy ค่ะ วันนี้เราจะมาใช้ยางยืดนะคะกระชับกล้ามเนื้อแขนค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้นี่ก็คือใช้เล่นได้หลายส่วนมากเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ท่าแรกค่ะ หายใจออกนะคะ กางมือออกไปให้สุดนะคะ หายใจเข้าดึงมือกลับนะคะทำ 10-20 ครั้งต่อเซตนะคะ 3-4 เซตค่ะทุกคน ระหว่างเซตเราจะพัก 1 นาทีค่ะ มาต่อกันที่ท่าที่ 2 นะคะ ท่านี้จะเหมือนยกดัมเบลค่ะ เราจะใช้ยางยืดนะคะ เกี่ยวที่ฝ่าเท้าของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หายใจออกค่ะ ดึงแขนเข้ามาค่ะ หายใจเข้าแล้วก็ปล่อยแขนลงไปนะคะ ดึงเข้าและดึงออกแบบนี้นะคะ ช้าๆนะคะ 10-20 ครั้ง 3-4 เซตค่ะทุกคน ท่าที่ 3 แล้วค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะใช้ยางยืดนะคะ สร้างกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่กันค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นำยางยืดนะคะ คล้องที่ข้อมือทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นนะคะ ชูขึ้นเหนือศีรษะ เราจะกางแขนออกนะคะ ให้สุดพร้อมกับหายใจออกเช่นกันค่ะ แล้วเราก็จะดึงมือเข้าพร้อมกับหายใจเข้านะคะ ทำช้าๆนะคะ ใช้แรงนะคะ จากแขนและหัวไหล่นะคะทำ 10-20 ครั้งต่อเซตนะคะ 3-4 เซตค่ะทุกคน ที่ 4 ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ท่านี้จะกระชับท้องแขนนะคะ เราจะใช้ยางยืดนะคะ จับแบบนี้เลยค่ะ มือนะคะที่จับไว้ด้านล่างนะคะ นิ่งๆเลยนะคะ เราจะใช้แขนนะคะ ดึงยางยืดข้างบนนะคะ พร้อมกับหายใจออกค่ะ ใจเข้านะคะ จังหวะที่ปล่อยแขนลงนะคะ ทำ 20-30 ครั้งได้เลยค่ะ ท่านี้ 3-4 เซตเลยนะคะทุกคน